สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Sunny the Energize Trainer นักสร้างพลังใจที่จะทำให้ทุกคนมีพลังจากตัวคุณค่ะ วันนี้ Sunny มีเรื่องเล่าของคุณระยูชูมินนะคะ เป็นเจ้าของร้านเนื้อย่างในกรุงปูซานประเทศเกาหลีค่ะ ร้านของเขาเนี่ยเรียกว่ามียอดขายนะคะ ห้าพัน ล้านวอนหรือตีเป็นเงินไทยนะ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนั่นเองค่ะ และเขาก็มีพนักงานนะคะประมาณ หนึ่งร้อย กว่าคนค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เจอวิกฤตเนาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ หรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ย โอ้โห แน่นอนค่ะ ชีวิตเขาก็ต้องราบเรียบหรือว่าอาจจะเรียกว่าทะยานเนาะ มียอดขายเติบโตไปเรื่อยๆค่ะ แต่นี่แหละค่ะ เวลาที่เขาเจอวิกฤตค่ะ มันก็เลยทำให้เขานะคะ จากคนที่มียอดขายสูงๆ กลายมาเป็นบุคคลล้มละลายได้ค่ะ และทำให้วันหนึ่งค่ะ เขาก็ตัดสินใจนะคะ ที่แต่เดิมเปิดร้านใหญ่ๆ มาเปลี่ยนเป็นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆค่ะ และเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายเนาะ แต่เดิมที่อาจจะต้องมียอดขายเยอะๆ เพราะว่าดูแลพนักงานเยอะ กลายเป็นมีเป้าหมายวันละ หนึ่งร้อย ชามแค่นี้เองค่ะ
และเขาก็กลับมาทบทวนนะคะว่าตอนที่เขาเปิดร้านเนื้อเนี่ยโอ้โหเหมือนตัวเขากำลังลอยเลยนะคะเท้าไม่ติดกับพื้นเลยนะคะหรือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมันเรียกว่ามันเป็นจุดที่ไม่สมดุลแต่พอที่เขาเปลี่ยนมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะเขารู้สึกมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ตัวเขากับภรรยาเนี่ยเหมือนอยู่ในจุดที่สมดุลและเรื่องเล่าอันนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะลองถามตัวเองดูค่ะว่าเราเคยมีฝันแล้วฝันของเราตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างบางครั้งเนี่ยการที่เราฝันใหญ่ๆนะคะมันอาจจะทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกท้อก็ได้เราลองย่อฝันให้มันเล็กลงกว่าเดิมนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีพลังเนาะในการที่จะลงมือทำและพอเราทำสำเร็จเราก็ค่อยๆขยายฝันให้ใหญ่ขึ้นแล้วกลับมาพบกับ Sunny the Energize Trainer ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ